ความเคลื่อนไหวที่เกาะอังกฤษนะครับมาดูความเคลื่อนไหวที่เกาะริมน้ำที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาะที่นั่นครับกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มีการถูกพูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ว่าเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดตรังครับ ดูแล้วคุ้นๆไหมฮะ ภาพเนี่ยมันคล้ายๆกับแผนที่ประเทศไทยยังไงก็ไม่รู้ นี่เป็นภาพมุมสูงที่เผยให้เห็นถึงเกาะกลางน้ำครับซึ่งมีลักษณะรูปร่างเหมือนแผนที่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์หนองปลวกหมู่ที่ 4 บ้านท่าจีนตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังซึ่งก็นับเป็นเกาะแผนที่ประเทศไทยที่ทั้งแปลกแล้วก็สวยงามครับ โดยหลังจากที่มีการนำภาพมุมสูงดังกล่าวเนี่ยนะครับออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นชื่นชมต่อการสร้างสรรค์เกาะนี้เป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากความคิดสร้างสรรค์ในการขุดแหล่งกักเก็บน้ำใช้ประโยชน์ในชุมชนแล้วยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนอีกด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเครื่องบินวนผ่านเนี่ยนะครับเพื่อที่จะลงจอดที่สนามบินก็จะเห็นภาพความสวยงามนี้แบบเต็มตากันเลยครับ นายสุวิทย์มนัสโสครับอายุ 62 ปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่ 4 บ้านท่าจีนก็บอกว่าเดิมทีผู้ที่จะมองเห็นเกาะแผนที่ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ที่นั่งเครื่องบินผ่านครับและก็มีเฉพาะบางสายการบินเท่านั้นอีกด้วย อีกทั้งในช่วงก่อนหน้านี้ครับบริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์หนองปลวกก็ค่อนข้างที่จะรกมากจึงแทบจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นเกาะแผนที่ประเทศไทย กระทั่งเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาครับมีโครงการก่อสร้างคลองผันน้ำแม่น้ำตรังขึ้นมาก็ทำให้มีการตัดถนนและปรับพื้นที่ข้างๆให้โล่งเตียนจนกลายเป็นที่ออกกำลังกายของชาวบ้านครับ
ชาวบ้านก็ไม่ค่อยรู้ครับส่วนมากไม่ค่อยรู้กัน
แล้วตอนหลังพอเป็นข่าวขึ้นเนี่ยชาวบ้าน รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับเป็นที่ในหมู่บ้านคือมันก็ความเจริญมันก็มาแล้ว คือมันก็ดีกับชาวบ้านแล้ว ซึ่งน้ำประปาก็ได้จ่าย
หลังจากเป็นข่าวขึ้นมาแล้วมีคนมาเยี่ยมชมมาเที่ยวมาอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้า มันคือส่วนมาก คนนอกๆไม่ค่อยรู้แต่เดี๋ยวรู้แต่คนในหมู่บ้านก็มีมั่งไอ้คนมาเที่ยวส่วนมากก็ที่ว่ามาทั่วเจ้ามาออกกำลังกายว่าวันเย็นออกกำลังกาย ในนี้
สำหรับเกาะแผนที่ประเทศไทยแห่งนี้ครับสร้างขึ้นโดยแนวความคิดของนายชลัดสุรินทร์รัตน์อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักในสมัยที่ยังเป็นกำนันตำบลบางรักก็ต้องการอยากจะขุดเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาของหมู่บ้านจึงพยายามขอโครงการจนกระทั่งได้มาตามโครงการขุดสระเก็บน้ำบางรักงบประมาณ 4,240,000 บาทในเนื้อที่ 70 ไร่เมื่อปี 2532 ครับ เดิมทีบริเวณนี้ครับเป็นสภาพป่าเนี่ยเป็นป่าพรุริมแม่น้ำตรังครับแล้วก็มีน้ำท่วมขังเกือบตลอดทั้งปี ซึ่งก็ใช้เวลาการก่อสร้างประมาณ 1 ปี และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2533 หรือเมื่อ 33 ปีที่แล้วครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเกาะกลางน้ำตั้งอยู่ในเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ ซึ่งใช้เป็นแหล่งผลิตน้ำประปา และมีการติดตั้งสถานที่สูบน้ำนะครับประปาหมู่บ้าน โดยแผนที่ประเทศไทยฉบับย่อที่เห็นตั้งอยู่กลางน้ำที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นแหล่งกักเก็บน้ำของตำบล และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของชุมชนอีกด้วยครับ